ต่ายเผยได้คุยกับแอฟเรื่องข่าวกับพิธาแล้วอีกฝ่ายพูดประโยคนี้ออกมาเลย เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังที่มีแฟนๆเชียร์ให้ return กันมากที่สุด สำหรับคู่ของนักแสดงสาวต่าย ชุติมากับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย เพราะแม้ว่าจะเลิกล่ากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาว น้องพิพิมเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นแล้ว เพราะล่าสุดสาวต่ายแต่งชุดส้มปรีไปร่วมพูดคุยในรายการ คุยแหลกแดกดึกของมดดำคชาภาและถูกพิธีกรสายแซบของเราออกปากแซวแกมแฉว่าเจ้าตัวหัวใจไม่ว่าง กำลังคุยอยู่กับหนุ่มที่อายุน้อยกว่าถึง 12 ปี โดยผู้ชายคนนี้อายุ 22 ปีเท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้จากการที่ไปมูขอมาจากวัดหนึ่ง พร้อมขิงว่าความรักครั้งนี้เป็นฝ่ายตนเริ่มจากร้อย ในขณะที่อีกฝ่ายนั้นเริ่มจากศูนย์ดังนั้นจึงไม่กังวล นอกจากเรื่องความรักของตัวเองแล้วต่ายชุติมายังได้ตอบคำถามเรื่องทิมพิธาอดีตสามีด้วยว่า ที่คนเชียร์ให้ return นั้นอาจจะเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่า มีคนบอกเคมีเข้ากันต่ายรีบแจงแล้วรู้ได้ไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นด้วย ถามว่าเสียดายไหมที่ตอนนี้ทิมพิธากลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ ต่ายบอกก็ดีแล้วให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นไป ส่วนอยากเห็นอีกฝ่ายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือเปล่า ต่ายบอกว่าอยากเห็นนะ อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูก ก่อนจะตอบคำถามของแจ็คแฟนฉันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพิธากับแอปทักษอรถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งต่ายตอบว่าก็ไม่รู้สึกยังไงนี่ก็คุยกับคุณแอฟ คุณแอฟก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ กลัวเข้าใจผิด ก็บอกไปว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้สนใจเลย